อีกแล้วนะคะในคลิปนี้จะมาแนะนำนะคะ วิธีการอัปเดตบัญชีของเรานะคะ หลังจากที่ ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ สร้างรหัส 2FA เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการอัปเดตบัญชีนะคะ เป็นยังไงมาดูกันค่ะ ให้ทุกคนไปที่ขีด 3 ขีดด้านซ้ายมือนะคะ ถ้าหากว่าอยู่ในโทรศัพท์นะคะ แต่ถ้าหาก อยู่ใน แล็ปท็อปนะคะ จะอยู่ด้านบนขวามือนะคะ เป็นโปรไฟล์ของตัวเองนะคะ เข้าไปที่ชื่อของตัวเองค่ะ หลังจากนั้นก็เราจะเห็นตรงนี้นะคะ สามารถเอารูปนะคะ อัปโหลดรูปเราลงได้นะคะ จะมีข้อมูลของเราอยู่ตรงนี้นะคะ วิธีอัปเดตบัญชีนะคะ ก็คือง่ายๆเลย ใส่นะคะ ชื่อของเราลงไปนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ สกุลก็เหมือนกันนะคะ นามสกุลก็เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สมมุติว่า นะคะ ชื่อตุ๊กตานะคะ ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน ถ้าหากว่าบัตรประชาชนของเราเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ เราก็แปลจากไทยเป็นอังกฤษทั้งหมดนะคะ ข้อมูลเราจะเป็นอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะ โอเค ตุ๊กตานะคะ นามสกุลก็คือณรงค์วันนะคะทุกคน ก็ใส่ลงไป นา ลงวันนะคะ สมมติว่านะคะ อย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้ก็คือรหัส 2FA นะคะ เราจะไปเอารหัส 2FA ที่เราสร้างเมื่อ คลิปที่แล้วอะค่ะ มาวาง แล้วก็กดอัปเดตตรงนี้นะคะ โอเค เราจะไปเอารหัส 2FA ของเราเลยนะคะ แป๊บหนึ่ง โอเค เปิดอย่างนี้เลยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่ให้หมดเวลานะคะ ตรงนี้ทุกคนสังเกตเห็นนะคะ ถ้าหากคิดว่าตัวเองทำไม่ทันก็ปล่อยให้มันหมดก่อนแล้วก็เริ่มใหม่นะคะ โอเค Copy ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็แค่กดมาวางตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็กดอัปเดตตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นสีเขียวขึ้นมานะคะ อย่างนี้นะคะ ทุกคนก็ถือว่าสำเร็จนะคะ อันนี้ก็คือขั้นตอนนะคะ ของการอัปเดตบัญชีนะคะ ก็คือเราจะใช้ บัตรประชาชนนะคะของเรานะคะในการอัปเดตบัญชีนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวยังไงเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ